ปมทางจิตจากวัยเด็กเนี่ยเป็นจิตวิทยาของการที่ซ่อนเร้นความชั่วความกระหายอะไรบางอย่างแล้วก็ระเบิดออกมาเนี่ยศาสนาที่ประกาศจะต้องกลายเป็นศาสนาแห่งความชั่ว ประการที่สองพี่น้องครับปมทางจิตจากวัยเด็กเนี่ยที่เขาอ้างว่าเป็นเหตุให้เกิดศาสนาเนี่ยไอ้ปมที่ว่านั้นต้องเป็นปมในเรื่องที่เป็นความชั่วร้ายซึ่งมนุษย์เผยไม่ได้นะคือถ้ามันเป็นความดีเนี่ยมันจะไม่เป็นปมไงคือในทางจิตวิทยา
อืม อืม
ของที่มันเป็นความดีเนี่ยมันจะไม่เป็นปม
ใช่มีภูมิใจเป็นปมอะไรอ่ะ
คือมันก็ต้องภูมิใจมันจะเป็นปมอะไร
เป็นปมอะไรอ่ะ
มันจะไม่เรียกว่าการกดทับทางจิตวิทยาเช่นเด็กคนหนึ่งในเติบโตมาในพื้นฐานที่ชอบคณิตศาสตร์แล้วพ่อแม่ก็เป็นครูสอนคณิต
อ่า
พ่อแม่ก็หนุนเต็มที่แล้วก็เลยกลายเป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์
อ่า ปม
แล้วก็บอกว่าเป็นปมอะไรคือเข้าใจไหมคือ
เศร้า
สภาพทางจิตที่เรียกว่าปมเนี่ยมันต้องเป็นผลมาจากที่ตัวเองกำลังจะทำสิ่งหนึ่งและถูกบีบ
อืม
ซึ่งมันมีสองแบบหนึ่งตัวเองในกำลังจะทำสิ่งที่เป็นความดีแต่สิ่งแวดล้อมรอบข้างครอบครัวเนี่ยชั่วก็เลยกดแต่โดยมากที่เป็นก็คือตัวเองเนี่ยมีความกระหายในความชั่วแต่กลัวสังคมรับไม่ได้ก็เลย
อืมเป็นปมในใจ
เป็นปมในใจเป็นจิตวิทยาในใจแล้วมันก็ระเบิดออกมาตอนที่ถึงเวลา เรากำลังจะบอกว่าถ้าความเชื่อเรื่องพระเจ้าที่บรรดาศาสดานำมาประกาศเนี่ยมันเป็นผลมาจากการถูกกดทับทางจิตแบบประการหลัง
อืม
ที่เป็นปมมาจากเป็นจิตวิทยาของการที่ซ่อนเร้นความชั่วความกระหายอะไรบางอย่างแล้วก็ระเบิดออกมาเนี่ยศาสนาที่ประกาศจะต้องกลายเป็นศาสนาแห่งความชั่วจะต้องมีแต่เรื่องเห็นแก่ตัวมีเรื่องชั่วร้าย
อ่า ผลผลิตออกมานะ
ใช่ เช่นตัวท่านนบีเนี่ยประกาศศาสนาอิสลามเนี่ยมันจะต้องออกมาในรูปที่ท่านนบีต้องบอกว่าพวกท่านทั้งหลายเอาเงินมาให้ฉันเอาเมียมาให้ฉัน
อืม
อะไรอย่างนี้ไม่แต่ในอิสลามพี่น้องครับท่านนบีเนี่ยประกาศหลักธรรมหลายข้อเลยที่มันเป็นการเพิ่มความลำบากแก่ตัวท่านเอง
อืม
ซึ่งมันขัดกับการที่เราจะมาสรุปว่าท่านนบีเนี่ยตั้งศาสนาเองมันจะเป็นไปไม่ได้ถ้าคนคนนึงตั้งศาสนาเองเนี่ยตัวเองก็จะต้องเอาความสบายด้วย ตามทัศนะที่อุลามะกลุ่มหนึ่งได้บอกการละหมาดตะฮัจญุดเป็นวาญิบเหนื
นบี
อนบี
อืม
ถ้านบีเนี่ยตั้งศาสนาขึ้นเองโดยไม่ได้รับวะฮีจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะวางทำไม
แค่ตัวเองลำบาก
จะวางทำไมคือมันจะต้องไม่ออกมาแบบนี้มันจะต้องแบบหาเวลาก็พอเหมือน
มีหะดีษละหมาดจนเท้าบวม
ใช่ทั้งที่อัลลอฮ์ได้ปกป้องท่านนบีไม่ล่วงล้ำสู่บาปใหญ่และอัลลอฮ์อภัยโทษให้แล้วแต่นบียังละหมาดเท้าบวม
เท้าบวม
ยังละหมาดเท้าบวม
ถูกกดทับจนกระทั่งละหมาดจนเท้าบวมเลย
ใช่ไหมจนภรรยาท่านนบีถามว่าทำไมท่านถึงละหมาดอีก
อืม
หมายถึงละหมาดตะฮัจญุดมากมายขนาดนี้ในเมื่ออัลลอฮ์อภัยให้ท่านท่านนบีบอกว่าฉันเป็นบ่าวที่
ครับ
ขอบคุณพระเจ้า
อืมจะว่าอย่างนั้นเหรอถูกกดทับ
เพียงพอและที่จะละหมาดเพราะสำนึกและขอบคุณพระองค์
อืม
แม้จะรู้ว่าพระองค์เนี่ยประทานอภัยโทษในแก่ความผิดให้หมดแล้ว
อืม
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ของผู้เป็นศาสดานี่เกิดขึ้นมาจากการ ตั้งศาสนาเองจากจิตวิทยาที่อ่อนแอมันเป็นไปไม่ได้
และอาจารย์อย่างหนึ่งที่ผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าโดยเฉพาะปฏิเสธการเป็นนบีของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ใช่
บอกว่าท่านนบีเนี่ยมีความทุกข์ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้
ใช่ ใช่
คนเราอ่ะเวลาทุกข์อะนะเวลาจะและก็เวลาต้องการจะระบายความทุกข์ เวลาจะเขียนหนังสือสักเล่มหนังสือเล่มนั้นนี่ก็จะมีสิ่งที่ตัวเองทุกข์ในใจอยู่
ใช่ เข้าไป
แต่กุรอานที่ท่านนบีได้รับมาจากอัลลอฮ์เนี่ยที่ถูกอ้างว่านบีเขียนเองเนี่ย เป็นไปได้ยังไงไม่มีการระบายความทุกข์ในกุรอานเลย แม้แต่น้อย
ใช่
เนี่ย
พี่น้องครับคำว่ามุฮัมมัดถูกกล่าวไว้ในกุรอานแค่4ที่
ครับ
ประมาณ4ที่นะ
ครับ
แต่ชื่อของศาสดาท่านก่อนๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศาสดาของกลุ่มชนที่เป็นศัตรูกับท่านคือยิว คือท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาเนี่ย
เยอะ
เยอะ
หลายเท่าเลย
เยอะชนิดที่ว่าในกุรอานมีซูเราะห์มารยัม
อืม
โองการว่าบทว่าด้วยพระแม่มารี
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจาก
อืม
ความที่กระหายจะเป็นผู้นำอยากจะได้ตำแหน่งเลยต้องสร้างศาสนาขึ้น
อืม
มันต้องเป็นลักษณะต้องมีชื่อนบีเนี่ยอยู่ตลอดแต่ชื่อของพระเยซูชื่อของโมเสสชื่อของ
ยิ่งใหญ่ กลับเยอะกว่า
อับราฮัมเนี่ย ซึ่งหมู่ชนที่นับถือชื่อเหล่านี้ในเวลานั้นเป็นศัตรูหนักกับท่านด้วยคือยิว
อืม
คือพวกยิวในคอยบัต
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าตามจิตวิทยาในตัวท่านนบีต้องเอาชื่อตัวเองมาก่อนแต่ในอัลกุรอานเนี่ยมีโองการที่อัลลอฮฺตะอาลาในประทานลงมาเพื่อแก้ไขท่านนบี
มี
อันนี้อุลามะอธิบายเลยนะ
เราก็รู้กันเราก็รู้กันดีอยู่แล้ว
เรารู้กันในซูเราะห์อาบาซะ
อืม
ในซูเราะห์อัตตะฮรีม
น้ำผึ้งอะนะอืม
ใช่แล้วก็อีกหลายโองการในที่อัลลอฮ์บอกว่าเราอภัยให้เจ้าเราอภัยให้เจ้า
อืม
คือถ้าท่านนบีนี่สร้างศาสนาเอง จะต้องไม่เอาอะไรแบบนี้มาใส่เพื่อลดสถานะตัวเองมันขัดกับข้อสรุปทางจิตวิทยาไงถ้าเราบอกว่าท่านนบีสร้างกุรอานขึ้นมาเอง
เหมือนกับทำมารถ อืม อืม
คือหลายอย่างมันย้อนแย้งหมดไอ้ข้ออ้างพวกนี้
อืม
มันใช้ไม่ได้กับศาสนาอิสลาม
ครับ
ตัวท่านนบีประกาศศาสนาออกมาหลักธรรมหลายข้อนั้นมันพิสูจน์เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ท่านนบีจะสร้างศาสนาขึ้นเองเช่น ตัวท่านนบีต้องละหมาดตะฮัจญุดทุกคืน
อืม
ตัวท่านนบีกินซอดะกอฮ์
ลำบาก ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ซะกาตก็ไม่ได้ตามหลักต้องบอกว่าเนี่ยเอามาให้ฉันท่านนบีจะต้องบอกว่าเนี่ยถ้าฉันจากไปนะเจ้าจงเอาลูกของฉันหรือเอาหลานฉันเอาคนในตระกูลเนี่ยไม่
ท่านตายไปแล้วนะ อืม
ท่านนบีไม่ได้พูดอะไรเลยและชี้ด้วยซ้ำไปให้เอาคนนอกตระกูล
อบูบักร
เอาท่านอบูบักร
อืมโดนห้ามเลยนะ
เชื้อสายของท่านนบีนี่กินเงินซะกาตไม่ได้
อืม
ถึงกิยามะห์ไม่ประโยชน์อะไรอะถ้าคนคนหนึ่งตั้งศาสนาขึ้นเองแล้วตอนนั้นมานั่งกีดกันนะ
อืม
เห็นไหมในทางจิตวิทยาพี่น้องผู้นำในอดีตที่สร้างอาณาจักรขึ้นมาในโลกได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบรรดาลูกๆหลานๆก็จะกลายเป็นชนชั้นสูงหมด
อืม
นี่มันขัดกับ
ขัดมันขัด
ประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่อิสลามพิสูจน์ให้เห็น
อืมขัดกันเลยอ่ะ
มันขัดกันอย่างมากฉะนั้นไอ้ข้ออ้างเรื่องความอ่อนแอเรื่องความต้องการที่พึ่งอะไรเนี่ย ฟังไม่ขึ้นเพราะอิสลามเนี่ยไม่ได้เคารพสักการะพระเจ้า เพียงอย่างเดียว
อืม
อิสลามไม่ได้บอกว่าในศาสนาเนี่ยไม่มีอะไรนอกจากอ้อนวอนอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่นละ
อืม
ไอ้นั้นน่ะมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าอ่อนแอแต่อิสลามไม่ใช่
อืม คืออยู่กับพิธีกรรมอะนะคือมีโอ้ประจบ
ใช่ ใช่ ใช่
พอวิงวอนกับพระเจ้า
อ่อนใช่วิงวอนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่อิสลามกลับมีเรื่องของการต้องทำต้องคือเราถึงบอกว่าเรามีจริยธรรมเขาเรียกว่าเยอะกว่า secular สิ
อืม
เข้าใจยัง
กฎข้อห้ามข้อใช้อะนะ
ใช่เรามีกฎเกณฑ์ละเอียดกว่าปรัชญาการเมืองของคนที
อืม่
ไม่เชื่อพระเจ้าสิ
เชิงสังคมอ่ะกฎข้อห้ามข้อใช้เชิงสังคมอ่ะไม่ใช่พิธีกรรมอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วเขาเรียกว่ามันจะเป็นผลมาจาก
มีเยอะแยะไปหมดเลย
ความอ่อนแอ
อย่างนั้นเหรออืม
ได้ยังไง
หากยังรับชมไม่จุใจ สามารถติดตามต่อได้ที่ YouTube ช่องสำนักพิมพ์อัสบิกูล โดยพิมพ์คำว่า รายการพิเศษ มนุษย์จินตนาการเรื่องพระเจ้าขึ้นจากความอ่อนแอจริงหรือ และช่องทางใหม่ล่าสุดในรูปแบบพอดแคสต์บน Apple Google Spotify Podcast และอื่นๆอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเลยครับ